เป็นการพบกันระหว่างโยโกฮาม่า FC นะครับทีมที่ตกชั้นไปแล้วอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร ยังเป็นบอลของทางโยโกฮาม่า FC นะครับโดนบีบ จังหวะนี้มาแล้วไหลมาชนาธิปโอ้โหเอ้าลูกนี้เหมือนแอสซิสต์โอ้โหเป็น1-0ครับ โอ้เหลือเชื่อครับลูกนี้ยิงเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นนะครับแล้วสุดท้ายเป็นโอกาชิวะ โอ้โหทำประตูขึ้นนำให้กับซัปโปโรในนาทีที่6เท่านั้นเอง
จ่อๆแบบนี้ก็จบสิครับ 1-0 นี่ครับโอ้โห
เดี๋ยว ลูกนี้นี่เดี๋ยวเอาไว้ต้องถามชนาธิปว่าจ่ายหรือยิง
ต้องไปถามเจ้าตัวนะฮะ
<laughs> น้ำหนักนี่ยิงนะครับโอ้โห
แต่ทิศทางจ่าย
ทิศทางกลายเป็นจ่ายไป
โอ้โหแต่ดูครับลูกนี้คือถ้าเกิดคือมันเข้าล็อกหมดเลยครับ
บอลหลุดเข้ามาโอกาชิวะยิงติดบล็อกทานากะเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ไปติดเซฟซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหลูกนี้คาเนโกะมันขวาครับบอลมันก็เลยข้ามคานออกไปซึเกโนะ เลือกเปิดยาวขึ้นไป ทาเนโกะมงได้เอาครับโอกาชิวะใช้ความเร็วพาบอลขึ้นมาหาจังหวะรอเพื่อนล็อกเข้าซ้ายซ้ายแล้วไหลต่อมาให้คาเนโกะยิงโอ้โหชนเสาไม่ได้ประตูที่2ครับ
โอ้ทำกันเตะมุมเลยครับทางฝั่งของเจ้าบ้าน
เปิดลูกนี้เข้ามาโอ้โหจังหวะชาร์จบอลมันหลุดข้ามคานออกไปน่าลุ้นเหลือเกินนะครับ
ถอดชนาธิปออกครับ ส่งฟูไกลง
<laughs>
สีหน้าแววตายิ้มแย้มครับวันนี้ นี่ครับเปลี่ยนเท้าซ้าย
เอาครับนากามุระยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
อาจจะ เริ่มโรยลาลงไปนะครับ